เอาเต็มที่เด้อปิดท้ายรายการกันหลง ผู้วันได้ฟ้อนกันหลงว่านี่มาฟ้อนกันหลงมานี่ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ
เสียงสุภาพสตรีดังกว่าเสียง สุภาพบุรุษเลย เอาสาวให้เต็มที่เลยสาวให้เต็มที่เลย ส่งแดงคือแตกแถวหมอพี่น้องบาทนี่เนาะ สามที่ต้องมองผู้เดียว เอาครบสามรอบเราออกมาเด้อ อ่าพระมาน้อมถวายพ่อๆกันเลยเนาะ ตัวถ่ายภาพไปเต็มที่ก็เนาะเต็มถ่ายภาพไปครบครบทุกคนยังขอมา
เข้าไปใกล้ๆเลยเข้าไปใกล้ๆเลย
โอ้วันนี้นะครับประชาสัมพันธ์ให้รับทราบว่าหมอมวยบ้านนอกนะครับ วันนี้จะถ่ายลง TikTok ส่งไปทั่วโลกครับ อ่าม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 าเขา TikTok หมอมวยบ้านนอกตัวแทนสื่อมวลชนนะครับทำหน้าที่ อยู่ที่นี่สองสามวันแล้วนะครับ อ่าเรียนเชิญครับ ทุกท่านครับทุกท่านมาเข้ากล้อง เพราะว่าหมอมวยบ้านนอกจะเอาลง TikTok ส่งไปทั่วประเทศ ยิ้มงามๆเมื่อพี่น้องที่ต่างประเทศจะได้เห็น โอ้ยดังครับหน้านี่ดังแน่นอนนะดังทั่วโลกเลย อ่าสุดแดงๆงามๆสุดขาวๆงามๆนี่เห็นเบิดห่วยผู้ชายตัวนี้มันผู้ใดว่าหลงเลยเลยมันหน่อยก็เรียกว่าหาไม่เห็นว่า โอ้โหหลงหลงหลง เอาเรียนเชิญทุกท่านครับเรียนเชิญทุกท่าน มาเข้า มาเข้า กล้องนะครับมาเข้ากล้อง สื่อสารมวลชนนะครับมาแล้วนะครับหมอมวยบ้านนอก เจนศิลป์อินน้อยครับสุดยอดฝีมือในการตัดต่อ คนไม่สวยก็แต่งให้สวยได้ครับ ทำไม่ได้อย่างเดียวคือคนไม่รวยทำให้รวยไม่ได้ครับตัวนี้อย่างอื่นทำได้หมด เอาเสียโบบี้มาเสียวิจิตรมานำทีม อ่าพวิกมา อ้าวสุภาพสตรี นั่งพับเพียบ นั่งให้ดูเพียบว่าท่าน อ่าตอนนี้หมอมวยบ้านนอกกำลังทำหน้าที่อยู่ครับ เอานั่งหายใจน้อยหนึ่งนอกจึงเริ่มพิธีเนาะ อาจจะเศร้าเมื่อยก่อน พอเด็ดจิตใจทำสมาธิรับกุศลผลบุญ ที่พระคุณเจ้าเพิ่นสิได้ เขาจะได้น้อมถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าสิได้ใช้ในภารกิจที่ จำเป็น เอาหัวหน้าทีมนั่งข้างหน้าเสียวิจิตร เสียโบบี้ไปนั่งข้างหน้าไว้ ครับก็คงจะเศร้าเมื่อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็เรียนเชิญคุณพ่อ สิริชัยพัฒพงศ์ มัคคณายก ศาสนาพิธีกรทำหน้าที่ เรียนเชิญครับ มาเบิ้ลเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเขาใหญ่เนี่ย บอบอบ
ไอ้ฟังผม
บอ
ไอ้ฟังผม
โอ้เป็นพระพิมพ์ใจเนาะ
บอ บอเนี่ยเขาใหญ่
ทั้งหมดที่สามกันสุดท้ายพอดี ทั้งอสมหมู่ที่แปด แล้วก็ทางอสมหมู่ที่เจ็ด แล้วก็วางแก้วอีกสาธุเด้อ ทุกผู้ทุกคนเออได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ใจช่วยได้อยู่ในปู่เลย เอาไป แล้วคุณอยากได้
เอาต่อไปไอ้ยังไม่
ฮะ
ไอ้ยังไม่
ของจริง
โอเคยังไงยัง
ช่วงนี้ก็เวลาสองทุ่มสามสิบห้า พ่อแม่พี่น้องพร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วคนก็อยากจะกลับกันแล้วเนาะ อ่าผมจะพากล่าวคำถวาย อ่าตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาวาตาม อิมานิ มายังพันเต จตุปัจจยานิ สัพพริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สัพพริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจยานี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ จตุปัจจยานี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมนำมาถวาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ อ่าครับยกถวายเด้อพี่น้องให้ยกถวายพระคุณเจ้าเด้อ เตรียมตัวกรวดน้ำรับพร
ครับ เตรียมกันมาเด้อตอนนี้ญาติโยม หลายคณะสี่คณะด้วยกัน ได้มาถวายกันลม ปกติเมื่อวานเป็นกันร้อนวันนี้กันลมก็คือลมมาเพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็ขอ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีพระเจ้าใหญ่ปฐมมงคลอุบลวิ่งโมลี ที่มีสถานอยู่สารการปริญญาติสงฆ์วัดนิคมกิติยารามบุญกุศลที่คณะสงฆ์ บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติมาในอดีตชาติปัจจุบันชาติและได้ทำในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะพระวปัจจัยสมบูรณ์ดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษาให้ญาติโยมทั้งหลายให้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอุปัตวันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่านให้เจริญยิ่งด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมประกอบไปด้วยกุศลขอให้สำเร็จผลดังกำหนดที่มุ่งมั่นปรารถนาไว้ดีแล้วตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกท่านทุกคนทุกประการเถิด
สาธุ
ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอเชตังวัติตันตุมังยิปเมวะสมิชโตสัพเพปุเรนตุสักกปา จันโทปันนราโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ภวะอภิวันทนาเสเรสเดจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัตโกนันวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันวัต สุขวัตโกโหตุสัมปทาตุกโรกปยาเวราโสกาสตุจุปัตตวาอเนกาอันต รายาปิเวนาสันโตจะเสสสะชยเสติ พระพังโสเตียมปะกยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโพกังโวเทจยสวา จะอายุจะเชวเสเตมปวันตุเตมปวัตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเตมปวันตุเตมปวัตุสัพ รังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสเตมปวันตุเตมปวัตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันเดวัตโน วังวิชโยโหหิชยาสุจยมังคะเรอปราชิตปัลลัง สีเสปะทเวโภคะเรอภิเสเกสะปะพุทธานังอา ปัตโตปะโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเย ตังธัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิ อิเตปทากินาปทากินาทิกาตวานรพันตาเท ปะ กิเน